เอาละครับผมการที่เราต้องสู่ช่องซิกนายตอนนี้เราอยู่กับเกม Ninja Alpha กันอีกแล้วนะครับผมเกมนารูโตะมือถือมีภาษาไทยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android หรือใครจะเล่นผ่าน Emulator แอล ดี Player Nox Player BlueStacks สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้เช่นกันนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดยังไม่เข้ากลุ่มอย่าลืมไปเข้ากลุ่มกันด้วยนะครับผมนะกลุ่มชื่อเดียวกันกับเกมเลยนะฮะคนดูก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะตอนนี้เนี่ยคนติดตามในช่องของเราใกล้จะก้าวเข้าสู่ สองพันห้าร้อย sub แล้วนะครับผมนะขอบพระคุณทุกคนทุกท่านมากๆเลยใครไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยมาเดี๋ยวเรามารีนะครับผมทางด้านของฮิวงะเนจิแล้วก็มาใส่ปู่ฮิรูเซนกันหน่อยดีกว่าเพราะว่า ฮิรูเซนยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวต้องทยอยรีวิวให้มันครบทุกตัวก่อนเพื่อนๆจะได้รู้ว่าตัวไหนน่าปั้นตัวไหนไม่น่าปั้นบ้างนะครับผมนะ ไหนดูซิเน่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 ตัวนี้นะฮะ ปู่ฮิรูเซน ไอ้ตรงนี้เนี่ย ยังไม่ต้องอัพให้มันเยอะก็ได้เนาะเดี๋ยวเราอัพแค่แบบตามมีตามเกิดก่อนก็แล้วกันนะฮะ อันนี้ได้จากกิจกรรมเติมเงินนะคนดูนะ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะรีวิว ป้าจิโยะละ ย่าโจนั่นแหละนะครับผมนะที่เรียกกันแบบสั้นๆนะเนาะ อ่ะ อัพไปก่อน เดี๋ยวดูว่าตัวไหนอันนี้ดีสุดนะครับผมนะ ไอตัวทะลวงอะไรพวกนี้เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไอตัวอ่าชำระดีสุดนะครับผมแน่มันจะมีหลอดของมันอยู่เผื่อบางตัวมันเด้งขึ้นมาสามสิบเอ็ดอะไรเงี้ยจะได้เอาตัวนั้นไปเลยนี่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 อันนี้มีสามสิบเอ็ดอยู่ ถ้าเจอ speed สามสิบเอ็ดก็จะดีไง เออแต่ไม่มีเลยเว้ย อ่ะเดี๋ยวอัพต่อก่อน ได้อีกสิบห้าตัวนะครับผมนะ อีกหกตัว แต่ว่าผมเคยตีกับคุณโคโนฮะกับ ตาวีมาแล้วนะ ก็ถือว่าโหดเอาเรื่องอยู่ มันเหมือนมันเป่าไฟอ่ะมันเป็นลูกบอลไฟอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะฮิรุเซนอ่ะ แต่มันเป็น damage แถวตรงนะ damage แบบเป็นแถวตรงๆนะฮะ อ่ะดูดิ โอ้โหนินสามสิบ อันนี้เลือด เอาอะไรดีวะเนี่ย มันมีเลือดกับ เลือดกับไอตัวเลสนั่นโอ้ยนี่ speed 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 เอานี่เอานี้ เจอ speed เอาก่อนเลยจ้า speed แม่งหายากนะครับผมนะทำยาก มันจะได้ห้าดาวม่วงทุกตัวเลยนะครับผม ที่เหลือก็แล้วแต่เรา อยากจะไปทำเพิ่มหรือเปล่านี่เห็นไหมมันจะเศษอยู่หนึ่งตัวกับแปดสิบแปดเศษนะฮะ ถ้าเกิดว่าอยากอัพขึ้นเนี่ยก็ต้องใช้ไอ้ตัวตรงนี้เศษ ยู อาร์ ทั่วไปนี่นะฮะ ต้องใช้เศษตรงนี้ในการอัพถ้าอยากจะขึ้นนะมันจะได้ damage มาอีก หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผมนะ อ่ะฮิรุเซนเดี๋ยวใส่กระบองก่อนกระบองแม่งลืมตาได้ด้วยคนดูโคตรตึง เนจิอ่ะโอเคฮะค่าสนิท เนจิไม่ได้ใส่ค่าสนิทนะครับผมนะเพราะว่าตัวละครพวกนี้เนี่ยผมรีวิวรีวิวเฉยๆนะครับผมนะ มันไม่ใช่ตัวที่เราต้องการจะใช้ไง นี่ อัพให้ตันไปก่อน ช่วงนี้ทางด้านของนินจาเข้ามาเยอะนะครับผมนะสี่วันเข้าทีสี่วันเข้าทีผมกลัวทำไม่ทันนะฮะ ก็เลยต้องทยอยทำไปก่อน เดี๋ยวตัวใหม่ๆเข้ามาเราจะได้รีวิวได้ง่ายๆนะครับผมนะ อ่ะร้อยไปก่อน ชิปลูน อืมอ่ะเอาของเนจิมาใส่เลยง่ายดี พวกเนจิเดี๋ยวเอาไปไว้ทีมสองนะฮะ ตัว ยู อาร์ ตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้เดี๋ยวเราไปไว้ทีมสองให้หมด สะท้อน เอ๊ะมันใส่สะท้อนดีเปล่าวะเนี่ย ลดจักระ ลดจักระหนึ่งกับสองเดี๋ยวผมใส่เป็นลดจักระก่อนดีกว่า อันนี้ยังไม่ต้อง เปิดไปฮะ เวลาหาดูตอนหลังจะได้หาดูง่ายๆนะครับผมอันนี้ก็เลือกไปเลย ไม่ได้ใช้อยู่ละเดี๋ยวต้องไปย่อยทิ้งนะฮะ เอ๊ะหนังสือเราต้องซื้อเพิ่มว่ะคนดู อืม อ๋อนี่ไงนี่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 มีอยู่มีอยู่ หนึ่งกับสอง โอเค ตาประทับ โบนัสความเสียหาย พี วี พี เลือด ฮิรูเซนนี่น่าจะ น่าจะเหมือนแบบเป็นสายสายถึกเลยเนาะ อ่ะ โบนัส พี วี พี หน่อย แล้วก็เป็นเลือดแล้วก็ crit rate นะ ใส่สะท้อนดีเปล่าวะคนดู ฮิรูเซนผมว่าน่าจะเป็นตัวหน้านะ การ crit rate หรือสะท้อนดีวะเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร การคีไปก่อนแล้วกัน โดน damage มาทีนึงหน้าสั่นอะมันตีแรงกันด้วยเกมเนี้ย อ่ะ ล็อกไว้ก่อน ยี่แปดก็เอาละนะครับผมนะ อ่ะยี่สิบเจ็ดก็เอาละ เพราะว่าต้องเอาทำอีกหลายตัว นะยี่สิบหก สาย damage ไปเลยจ้า เดี๋ยวผมต้องไปผ่านด่านเพิ่มนะเนี่ย ไอ้ตรงนี้ไม่พอว่ะ เนี่ย อ่ะโอเค สุดทุกอย่างเท่าที่จะเป็นไปได้สกง skill up แล้ว อืมชิป rune เนี่ยดูดิดูกระบองมาดิฮิรุเซนน่ะ เอ้ยพลังเราขึ้นมาเยอะอยู่นะ สามหนึ่งหนึ่ง ใกล้เคียงใกล้เคียงกับตะวีแล้วนะตะวีสามสอง อ่ะเดี๋ยวอ่าน skill ก่อน skill ที่หนึ่ง โจมตีเป้าหมายเดี่ยว ฝ่ายศัตรู เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะนินจุสึนะครับผมนะ แล้วก็เพิ่มนินจุสึของตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะตีแรงนั่นแหละเอาง่ายๆตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะฮะ skill ที่สอง ห้าธาตุลับนะฮะ โจมตีเป้าหมายฝั่งศัตรูสร้าง หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนินจุสึบวกอีก หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบ เป็นนินจุสึนะฮะ เพิ่มความเร็วของตนเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาสอง turn และติดไหมนะครับผมนะ ติด โอ้โห ติดสถานะเผาไหม้ด้วยนะ เป็นระยะเวลาสอง turn นะฮะ เอฟเฟกต์ไหม้ก็คือเอฟเฟกต์ลบเป้าหมายสร้างความเสียหายจริง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของนินจุสึทุก turn ก็คือติดสถานะเผาไหม้นั่นแหละ คล้ายๆตัว burst damage นะครับผมนะ เวลาวนรอบนะผมก็จะ burst damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ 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 อะไรประมาณเนี้ย ฝั่งตรงข้ามก็จะติด stack ไฟเผาอะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะฮะ ซ้อนทับได้สูงสุดเนี่ยถึงห้าชั้นเลยนะครับผมนะ อ่ะก็ถือว่าเป็นตัว burst damage ชั้นดีสำหรับฮิรุเซน ส่วนอันนี้เป็น ultimate skill ห้าธาตุต่อเนื่องนะครับผมนะ อ่าโจมตีหน่วยแนวตรงนะฮะ ฝ่ายศัตรูสร้าง สองร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นินจุสึบวกอีก หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย เป็นความเสียหายนินจุสึ เพิ่มสองชั้นนะฮะ แล้วก็เผาไหม้นานสอง turn ให้กับศัตรูหนึ่งคอลัมน์นะครับผม และเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายธาตุไฟอีกสอง turn อ่าให้กับ หน่วย หน่วยที่มีเผาไหม้น่าจะเป็นธาตุไฟ เออ ทีมธาตุไฟประมาณนี้นะฮะ ทีมธาตุไฟของเราอ่ะน่าจะตีแรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะครับผมนะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ มันบอกว่าความเสียหายธาตุไฟ เนี่ยสอง turn ให้กับหน่วยที่ไหม้นะฮะ ความเสียหายธาตุไฟ เอฟเฟกต์ลบ รับความเสียหายทักษะ ธาตุไฟและความเสียหายไหม้เพิ่มขึ้น น่าจะโดนไฟเผาแรงขึ้นหรือเปล่าวะ อ๋อ น่า น่าจะเป็นฝั่งตรงข้ามโดนไฟเผาแรงขึ้นนะผู้ชม เพราะมันบอกว่าเพิ่มสองชั้นเผาไหม้นะฮะสอง turn ให้กับศัตรูหนึ่งคน หนึ่งคอลัมน์ และเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายธาตุไฟอีกสอง turn อืม อันนี้ปลดล็อก สิบห้า ดาว เอฟเฟกต์เพิ่มเติมถ้าไม่ตาย สามารถติดเอฟเฟกต์เผาไหม้โดยตรงสูงสุด สาม ชั้น ให้กับคอลัมน์เป้าหมายที่ติดเอฟเฟกต์ เพิ่มความเสียหายที่ได้รับของธาตุไฟเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับหน่วยที่ถูกเผาไหม้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครที่ถูกเผาไหม้มากกว่านะ หน่วยที่ถูกเผาไหม้เนี่ย น่าจะเป็นตัวละครมากกว่า ตัวละครฝั่งตรงข้ามที่โดนเผาที่โดนไฟเผาอยู่อ่ะ น่าจะโดน burst damage แรงไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับผมนะ อืม น่าจะเป็นแบบนั้น ส่วนอันนี้ passive ครับผม skill ติดตัว ทักษะรัศมี เพิ่ม ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด นะครับผมนะ ก็ตีไปกลมๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ อ่ ความเข้มก็คือน่าจะเผาไหม้แรงขึ้นนั่นแหละเอาง่ายๆให้กับนินจาธาตุไฟพันธมิตรนะครับผมนะ ความเข้มเผาไหม้เอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มความเสียหายเผาไหม้นะฮะ อีก ยี่สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อืมธาตุไฟของเราจะตีแรงขึ้นท่านผู้ชม ประมาณนั้นนินจาธาตุไฟของเรานะฮะจะตีแรงขึ้นนะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น อ่า ยี่สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ เป็นตัว stack คนดูเป็นตัวสายเผานะฮะต้อง test ปู่ฮิรูเซนดูนะฮะ arena ดูว่ารอบนี้ จะปุจะหมู่หรือจะจ่าจะลุ่งหรือจะล่วงเอาไว้ข้างหน้าแม่งเลย อ่ะ เดี๋ยวดูฮะว่าฮิรูเซนเป็นยังไงนะคนดู ปาดไปหนึ่งที เฮ้ยซาซูโนโอเราทำไมมันหมดเร็วจังวะ ตายตายเหอะ เปี้ยง เรียบร้อยซาซูโนโอแตกครับผมรอบนี้มีหวังรอบนี้มีหวังคนดู แต่อันตรายว่ะเฮียย่าโจแม่งยังอยู่ เออไม่เข้าเว้ยติดซาซูโนโอครับผมเรียบร้อยฮะท่านผู้ชม เขา ulti ไปแล้วด้วย ปาไปหนึ่งทีแตก ปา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 ไปหนึ่งทีรู้เรื่องโอ้โหชีวิต วันนี้ออก skill ดีซะละเกิน ฮิวงาเนจิฮะ แล้วข้างหน้าเราเหลือตัวเดียวด้วยเมื่อกี้นี้ ulti ฟรีเลยครับผม ป้าไปหนึ่งทีเรียบร้อยชนะครับผมท่านผู้ชมนี่เจอฮิรูเซนเข้าไป รอบที่แล้วก็คือแบบ เล่นไม่ได้นะครับผมนะอันนี้ถือว่าฟุกนะคนดูจริงๆเราสู้เขาไม่ได้หรอกอันนี้เราฟุกเฉยๆอ่ะเดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่งนะรอบนี้แม่งตัวเราออก skill ดีจัดครับผม เดี๋ยวขอดู skill ปู่ปู่ฮิรูเซนหน่อย ปกติฮิรูเซน <laughs> ไม่ได้ออก skill เลยนะคนดู ปาดไปหนึ่งที โอ้โหมันตีแต่ฮิรูเซนก่อนเลยอ่ะคนดู โอเค เนี่ยติดสถานะเผาไหม้ด้วยนะครับผมนะฝั่งเราก็ติดฝั่งเขาก็ติดนะฮะ โอ้คาคาชิผมนี่แบบ มันฉลาดดีจริงๆเลยว่ะ มันมันเจาะไอตัวอิทาจิซาซุโนโอของตาวีก่อนเลยอ่ะคนดู เหมือนมันรู้ว่าไอตัวนี้อันตรายอะไรอย่างเงี้ยแม่งฆ่าตายก่อนเลยโอเคฮะป้าจิโยะครับผมปาดาวกระจายมาติดซาซุโนโอฮะเด้งเลือดขึ้นมานี่ไงปู่ฮิรุเซนเผาไปหนึ่งที กระสุนกงจักรไม่รู้เรื่องหายไปสาม หายไปสาม เปี้ยงนี่ไงเพนแม่งแรงมากครับผู้ชมเพนคือแม่งโคตรแรงนะครับผมนะ เสียดายไม่ได้แบบซื้อไว้เยอะนะคนดู โอ้ก็ถือว่าโอเคนะก็ถือว่าโอเคอยู่ อ่ะเดี๋ยวเราเอาลงน้อยๆหน่อย เอาลงน้อยๆก็พอลงสามตัวพอ ฮิรุเซนอยู่หลังไปเลยลูก เดี๋ยวจะเอา อิทาจิยืนค้ำไว้ให้ เอาซาซุโนะโอค้ำไว้ให้นะฮะ อ๋อคุณโคโนฮะเขายังไม่ได้อันนี้ ไม่ได้เอาทีมลงแบบเต็มสูบเต็ม steam ไอตัว เอ่อคาคาชิตัวนี้ยังเลเวลหนึ่งอยู่เลยสงสัยกำลังทำทีมอยู่ แน่ โอ้โห มันใช้ skill ของฮาชิรามะได้ด้วยเหรอวะเนี่ยไอตัวโอโรจิมารุอ่ะ นี่ไง ติดเผา ติดเสน่ห์ปะเนี่ย โอ้ย อิทาจิแม่งอย่างถึกเลยคนดู ดูดิ ไปยังไปหนึ่งทีตาย สร้างซาซุโนโอขึ้นมาครับผมไม่โดน damage ฮะ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นโอโลโอโลตอนสงครามนินจานะคนดูนะเพราะว่ามัน ให้รุ่นหนึ่งออกมาได้ด้วยเรียบร้อยฮะสามลุมหกท่านผู้ชม ไม่ใช่หกลุมสาม ฮิรุเซนถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะ พูดถึงว่ามันก็เล่นได้แต่โดยส่วนตัวของผมอะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับผมนะ สำหรับผมยังไม่ค่อยตึงอ่ะลองเอามันยืนข้างหน้าดิตายเร็วแบบนี้ อ่ะอิทาจิยืนหน้าแม่งเลย ไหนๆก็เป็นตัวถึกตัวหนาอยู่แล้ว ฮิรุเซนยืนหลังไปฮะรอบนี้ ตายป่ะเนี่ย อุ้ยไม่ตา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 ยติดเกาะอยู่ แต่ว่ามันตีดูดเลือดด้วยนะฮิรุเซนอะ ผมว่าถ้าเกิดว่าตัวละครมันทำดาวเยอะๆอะ น่าจะเก่งอยู่นะเพราะว่าเวลามันได้ออกอันติมันดูดเลือดได้ด้วย เก่งอยู่คนดู แต่ไม่ถูกใจผมมันต้องอัพดาวเยอะอะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นตัวละครที่แบบอยู่ในจำกัดเวลาตรงเนี้ยเห็นปะ เนี่ย เวลาใช้จ่ายครบเจ็ดแสน เจ็ดแสนก็คือ เจ็ดหมื่น นะเพราะว่าไอ้ตรงราคาตรงนี้มันคูณสิบนะฮะ ก็ประมาณใช้อยู่ เจ็ดหมื่น เหรียญนะครับผมส่วนอันเนี้ย แปดหมื่น เหรียญก็จะได้อาวุธของมันด้วยแล้วก็ได้ไอ้ตัวละครที่ลูเซนมาอีกยี่สิบแปดตัวนะฮะ สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด เศษเนาะแล้วก็ได้ตัวอัพเอ่อหินอัพอาวุธนะฮะได้มาอีกสิบแปดเม็ดนะคนดูนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมถือว่าโอเคอยู่ แล้วแต่คนจะใช้แต่สำหรับผมเนี่ยผมไปใช้ไปใช้ป้าจิโยะดีกว่านะครับผมนะไปใช้ป้าจิโยะดีกว่า อ่ะคร่าวๆประมาณนี้นะฮะใครที่ชื่นชอบแล้วชอบใจฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจการคลิปต่อๆไปด้วยกันแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม